มหาเจดีย์พุทธคยา จำลองมาไว้ที่วัดจองคำ อำเภองาว จังหวัดลำปาง เป็นพระธาตุเจดีย์พุทธคยาที่สวยงามที่สุด ไม่ต้องไปไกลถึงอินเดีย อยู่ลำปางก็สามารถมาเที่ยวมากราบมาไหว้ได้ ลำปางมีดีอีกหลายอย่างที่ให้ทุกท่านได้เข้ามาสัมผัส สถานที่ร่มรื่น มีลานจอดรถไว้บริการ